สวัสดีค่ะ วันนี้มานอนโรงแรมแมนนี่นกนครศรีธรรมราชกันค่ะ นี่หมากเก็บนะคะ มาเล่นหมากเก็บกันค่ะ เรามาที่นี่เกือบเที่ยงคืนแล้วค่ะ มาหยอกกาชาบองกันค่ะ แล้วก็มาหยิบของเล่นกันเลย มาลุ้นว่าจะได้ลูกอมหรือขนมกันแน่หรือของเล่น ลุ้นดีกว่าได้ ลูกอมค่ะ อุ้ย ลูกอมฮอสีชมพูนะทุกคน ภายในโรงแรมมีศิลปะกับรูปภาพเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน พอเข้าห้องก็จะเจอทันทีทุกคนนี่ สวยมากเลยค่ะ ขึ้นลิฟต์ไปห้องกันค่ะ มาค่ะ เข้าห้องในกันค่ะ ดูห้องน้ำกันค่ะ สวยมากเลยค่ะ เอาไว้อุนจิค่ะ shower shower สาหัวนะคะทุกคนเยี่ยม ไปดูห้องนอนกันค่ะ นี่ สบายมาก มีอาหารเช้าด้วย บุฟเฟ่นะคะ ขนมปังไข่ดาวไส้กรอกกินกันเลยค่ะ ยัมมี่ มีอาหารให้เลือกเยอะแยะ เราตักที่เราอยากกินค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวนครศรีธรรมราชกันค่ะ บ๊ายบาย